เมื่อยานอวกาศที่เดินทางไปดาวอังคาร พบว่าบนโลกเกิดสงครามนิวเคลียร์จนแหลกเป็นผุยผงทำให้ยานของพวกเขาต้องลอยอยู่ในวงโคจรไปชั่วชีวิต โดยที่ไม่มีวันได้กลับโลกอีกเลย วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนัง Six Degrees of Freedom หนึ่งในซีรีส์สุดหลอนของ The Twilight Zone เป็นหนังปี 2019 เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมที่กำลังฟังเพลงฟินๆ ฟังเรื่องผี หรือฟังสปอยหนังที่กำลังถึงฉากผี แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ลุงเท็ดขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาถูก 59 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้เลยฟรีๆเพียงแค่สแกน ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลุงเท็ดรับประกันว่าได้ชัวร์ไม่มัวนิ่มสำหรับท่านที่ใช้บริการร้านอื่น ก็สามารถย้ายมาใช้กับพวกเราได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เปิดเรื่องมาที่โลกยุคปัจจุบัน ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ริเริ่มภารกิจแบดบูรี่เฮฟวีซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับความตั้งใจในการทะยานสู่อวกาศเป็นครั้งแรกของมนุษย์ โดยมีจุดมุ่งหมายคือดาวอังคาร ด้วยความหวังที่จะตั้งรกรากในระบบสุริยะ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่กำลังจะทำลายล้างโลก ย้อนกลับไปในยุคบรรพกาลโลกคือดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ ความหลากหลายทางชีวภาพและทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ แต่นานวันเข้าอายุของโลก ค่อยๆเสื่อมถอยด้วยน้ำมือของมนุษย์เอง แต่มนุษย์ก็ไม่เคยหยุดความพยายามในการสำรวจและค้นหา แม้ในสภาวะที่ไร้ซึ่งความหวัง เพราะดาวเคราะห์ลำดับที่3ถัดจากดวงอาทิตย์กำลังจะดับสูญผลจากสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป และความไม่สงบทางการเมืองทำให้อนาคตของโลกตกอยู่ในความเสี่ยง ดังนั้นพรมแดนใหม่ๆจึงกลายเป็นสิ่งที่เร้าความสนใจอยู่เสมอ กลับมายังปัจจุบัน ยานอวกาศแบล็ดบูรี่สเปคาได้กำลังเตรียมตัวเดินทางไปยังดาวอังคารเพื่อสำรวจและหาที่ตั้งอาณานิคมแห่งใหม่ในระบบสุริยะ โดยมีระบบป้องกันรังสีจากดวงอาทิตย์อย่างครอบคลุม ภายในยานประกอบไปด้วยหัวหน้านักบินอเล็กซาแบรนซึ่งมีอำนาจสั่งการสูงสุด นักบินเคซี่ดอลิน ผู้เชี่ยวชาญเครือข่ายจากอวกาศสู่ภาคพื้นดิน วิศวกรเครื่องกลเรธานากะผู้เชี่ยวชาญอะไหล่และควบคุมเชื้อเพลิงรวมถึงวงจรไฟฟ้าภายในยานศัลยแพทย์แคทเธอรีนแลงฟอร์ดหมอประจำยานคอยควบคุมสัญญาณชีพจรของลูกเรือให้อยู่ในภาวะปกติ ผู้ชำนาญด้านปฏิบัติการเจอรี่เพียสันที่ควบคุมระบบทุกอย่างบนยาน และสุดท้ายคือระบบผู้ช่วยปัญญาประดิษฐ์ทีนา ที่คอย support เรื่องต่างๆของทีมนักบินให้ราบรื่นขณะทั้งหมดเตรียมความพร้อมสถานีควบคุมภาคพื้นดินขอยืนยันสถานะความพร้อมจากนักบินก่อนปล่อยยานอวกาศอเล็กซ่าอนุมัติและประกาศให้เตรียมการได้เลยก่อนให้ทีน่าเปิดเพลงเพื่อให้ลูกเรือรู้สึกผ่อนคลายทุกคนเพลิดเพลินไปกับท่วงทำนองระหว่างรอแบดบูรี่ทะยานขึ้นฟ้าแต่แล้วไม่นานพวกเขาก็ได้รับการสื่อสารจากสถานีภาคพื้นดินว่าเกาหลีเหนือกำลังยิงจรวดนิวเคลียร์โจมตีสหรัฐให้ทุกคนเร่งทำการอพยพไปยังที่ปลอดภัยจากนั้นศูนย์ข่าวกรองทางอากาศก็แจ้งว่าตอนนี้มีการยิงขีปนาวุธทวาซอง14จำนวน5ลูกจากบริเวณคาบสมุทรเกาหลีเหนือและลอสแองเจลิสกับซีแอตเทิลถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากองแล้วและสถานีปล่อยจรวดเวลก็เป็นหนึ่งในเป้าโจมตีโดยจรวดใช้เวลาเดินทาง30นาทีดอรินบอกว่าการรายงานนี้ delay ไป20นาทีดังนั้นเหลือเวลาแค่10นาทีในการตัดสินใจก่อนที่จรวดจะมาถึงตัวยานอเล็กซ่าบอกว่าแบดบูรีใช้เวลาปฏิบัติการขึ้นสู่ภาคอากาศรวมทั้งสิ้น9นาทีดังนั้นมีเวลาตัดสินใจแค่นาทีเดียวเบรบอกว่าถ้าจะหนีออกไปจากยานก็ต้องใช้เวลาประมาณ10นาทีเช่นกันอเล็กซ่าบอกว่าพวกเราจะไม่เป็นจุนแน่นอนถ้ายกเลิกภารกิจแต่ถ้าเราบินอย่างน้อยก็หลีกเลี่ยงการโจมตีได้แคทเธอรีนเสริมว่าหากไม่ลองเสี่ยงดูมนุษยชาติจะสูญพันธุ์กันหมดวินาทีนั้นศูนย์ข่าวกรองทางอากาศรายงานว่าทางการสหรัฐได้ยิงขีปนาวุธตอบโต้เกาหลีเหนือแล้วแคทเธอรีนบอกว่าเราอาจชนะสงครามนี้เราต้องรีบกลับไปหาครอบครัวดอรินบอกว่าผมไม่ได้อดทนฝึกหนักมาตลอด4ปีเพื่อมายอมแพ้ง่ายๆแบบนี้เพียงเพราะกลัวว่าครอบครัวจะถูกนิวเคลียร์ถล่มตายอเล็กซ่าเลยใช้วิธีโหวตเสียงข้างมากซึ่งผลโหวตเท่ากับไป4ไม่ไป1เรบอกว่าทุกคนจะตัดสินด้วยวิธีนี้ไม่ได้อเล็กซ่าบอกว่าฉันเป็นกัปตันของยานลำนี้และคำสั่งฉันคือคำตัดสินสูงสุดดังนั้นยานแบดบูรี่จึงถูกอนุมัติที่นำขึ้นฟ้าทันทีโดยเปลี่ยนจากขับเคลื่อนอัตโนมัติเป็น manual เพื่อร่นเวลาถูกขีปนาวุธพุ่งชนในอีกไม่ถึง5นาทีหลังจากที่ยานอวกาศได้ทะยานขึ้นสู่ท้องนภาไม่มีใครรู้เลยว่าหนทางในภายภาคหน้าจะเป็นเช่นไรผ่านความเวิ้งว้าง35ล้านไมล์สู่ดินแดนลึกลับและอันตรายที่ยังไม่มีใครค้นพบประเด็นคือโลกอาจถูกทำลายจนสูญสิ้นและไม่มีที่ให้ยานลงจอดอีกต่อไปในทางกลับกันที่จุดหมายปลายทางก็อาจไม่มีออกซิเจนให้ใช้หายใจเช่นกันหลังแบรดบูรี่ออกนอกวงโคจรของโลกเรพยายามติดต่อกลับไปหาครอบครัวแต่ก็ไม่มีสัญญาณใดตอบกลับแม้แต่น้อยทุกคนจึงเชื่อว่าโลกคงสูญสิ้นไปแล้วจากสงครามนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากคลื่นที่แทรกกลับมาคือเสียงประกาศเตือนภาวะฉุกเฉินจากผลกระทบของสงครามที่สร้างความโกลาหลไปทั่วพรมแดนหลายประเทศถูกโจมตีจนย่อยยับนิวยอร์กซิตี้ และลอสแองเจลิสซึ่งก็ทำให้เหล่านักบินรู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่กัปตันอเล็กซ่าสั่งให้ปิดมันเดี๋ยวนี้ เธอปลุกใจลูกเรือโดยหยิบยกเป้าหมายของแต่ละคนขึ้นมาพูด ดอลิน คุณอยากทำภารกิจนี้ตั้งแต่ตอนที่คุณเป็นนักเรียนทหารชั้นหนึ่งในเรดอีลีเพียสัน นายเอาชนะผู้สมัคร 15,000 คน และก้าวขึ้นมาอยู่แนวหน้าได้สำเร็จ เคที่ต้องทิ้งชีวิตแต่งงานเพื่อมาทำภารกิจนี้ และพ่อของเรที่เพิ่งเสียไป ก็อยากให้เธอทำตามความฝันให้สำเร็จ ดังนั้นเราจะละทิ้งเป้าหมายไม่ได้ แม้ว่าจะต้องโคจรอยู่ในกาแล็กซี่ไปตลอดชีวิต และมอดไหม้ในชั้นบรรยากาศเมื่อเชื้อเพลิงหมดลง หรือไม่ก็อดตายเพราะเสบียงไม่เพียงพอ ตัวเลือกเดียวคือต้องใช้เวลา 230 วันให้คุ้มค่า เพื่อลงจอดที่ดาวอังคารให้สำเร็จ ซึ่งนั่นอาจเป็นทางรอดเดียวที่พวกเรามีในตอนนี้ เรบอกว่านี่มันภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆ เราอาจเป็นมะเร็งตายเพราะรังสีจากดวงอาทิตย์ก่อนที่เราจะกันเชื้อเพลิงได้ด้วยซ้ำแต่ท้ายที่สุดทุกคนก็เลือกยึดมั่นในตัวเอง เพราะนี่คือภารกิจที่โลกมอบให้กับเรา และหากมีใครสักคนบนโลกที่ยังมีชีวิต เขาอาจรับรู้ความสำเร็จของเราก็ได้ จากนั้นแบรดบูรีก็ทะยานสู่ห้วงอวกาศด้วยความเร็ว 27,744 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยสั่งให้ทีน่าเปิดเครื่องยนต์ดาวเทียมเพื่อสร้างแรงโน้มถ่วงจำลอง ซึ่งเป็นรูปแบบสนามพลังงานในการทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆบนยาน สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ภายใต้แรงโน้มถ่วงเทียมได้ ไม่ต่างอะไรกับการที่อยู่บนโลก เหลือระยะเวลาเดินทาง 230 วัน ลูกเรือไม่สามารถติดต่อครอบครัวของพวกเขาได้เลย ความว้าวุ่นใจจึงซัดโถมทุกคนจนไม่เป็นอันกินอันนอน เหลือระยะเวลาเดินทาง 211 วัน เรที่ห่วงทางบ้านจนฟุ้งซ่าน ถูกอเล็กซ่าสั่งให้ทีน่าหยุดการโทรด้วย softphone ไปที่โลกอย่างถาวร โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเธอ เหตุผลเพราะไม่อยากให้ลูกเรือเสียสมาธิ เราต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นและก้าวต่อไป ส่งผลให้เรหัวเสียและเดินหนีจากบริเวณนั้นทันที เหลือระยะเวลาเดินทาง 201 วัน ลูกเรือใช้เวลาว่างกำจัดความฟุ้งซ่านในการออกกำลังกาย พยายามไม่จดจ่อกับการคิดถึงบ้านมากเกินไป เหลือเวลาอีก 189 วันก่อนจะไปถึงดาวอังคาร ขณะเพียสันแก้ไขปัญหาไฟฟ้าชำรุดบนยาน จู่ๆก็เห็นภาพหลอนบางอย่างบนอุปกรณ์พกพา ซึ่งก็ทำให้เขาแปลกใจเป็นอย่างมากวันรุ่งขึ้น ลูกเรือกำลังรับประทานอาหารร่วมกัน และสนุกสนานไปกับการพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์คลาสสิก เช่นรายการทางวิทยุ War of the World ในปี 1938 ที่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวบุกโลกขณะเดียวกันไฟก็ดับขัดจังหวะก่อนที่ทีน่าจะเปิดขึ้นอีกครั้ง เรที่หงุดหงิดจากเรื่องเมื่อครั้งก่อนได้ทีพูดกับทุกคนว่าทีน่าควรได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์จากทีมภาคพื้นดิน หลังจากผ่านไป 30 วัน แต่ก็ยังว่าแหละนะ ทุกคนตายหมดแล้ว ก่อนที่เพียสันจะตำหนิเรื่องอาหาร เขาบอกว่าซอสมะเขือเทศรสชาติไม่ต่างอะไรกับน้ำล้างเท้าเลย แย่เนอะที่ต้องมาคอยตีหน้าบอกว่ามันอร่อยทั้งที่ห่วยเป็นบ้า กัปตันบอกว่าเราจะพูดประชดประชันไปตลอด 7 เดือนที่เหลือเลยใช่ไหม เมื่อความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจนบรรยากาศเริ่มอึมครึมทำให้อเล็กซ่าปลีกตัวออกไปด้วยท่าทีไม่สบอารมณ์ เหลือระยะเวลาเดินทาง 155 วัน อเล็กซ่าพยายามโทรหาภรรยาที่เป็น LGBT ของเธอ นามว่านาตาลี แต่ไม่มีใครรับสาย ความอึดอัดที่ไม่ได้รับคำตอบ ส่งผลให้เธอเก็บกลั้นน้ำตาไม่ไหว ก่อนที่เสียงลึกลับจะดึงความสนใจของเธอไป เมื่อเดินไปดูก็พบว่าเรและดอรินกำลังร่วมรักกันอย่างเมามัน แถมส่งยิ้มเป็นทองไม่รู้ร้อนทำให้ในวันต่อมาอเล็กซ่าเรียกลูกเรือทุกคนมาพบ เพื่อสั่งห้ามไม่ให้มีใครบนยานลำนี้ มีเพศสัมพันธ์กันเด็ดขาดไม่ว่าจะป้องกันดีแค่ไหนแล้วก็ตาม เนื่องจากเราไม่สามารถเสี่ยงรับลูกเรือเพิ่มได้แล้ว เราจะให้มีเด็กเกิดมาไม่ได้ เพียสันเสริมว่าเสบียงของยานถูกคำนวณไว้พอดี 3,200 แคลอรี่ต่อวันสำหรับลูกเรือ 5 คน ถ้าเรต้องให้นมเด็ก เธอก็จะต้องใช้แคลอรี่มากขึ้น แต่เรกลับตะคอกใส่หน้าทุกคนว่าเริ่มเห็นค่าฉันขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหม เพราะทุกครั้งที่ผ่านมาการตัดสินใจของฉันมักถูกมองข้ามจากทุกคนเสมอ เหลือระยะเวลาเดินทาง 134 วัน อเล็กซ่าและแคทเธอรีนพูดคุยกันและพวกเรามาถึงครึ่งทางแล้ว กัปตันถามลูกเรือว่าเธอเสียใจไหม ที่หย่ากับสามีแลกกับการเดินทางครั้งนี้ แคทเธอรีนบอกว่าเธอเลือกได้เพียงแค่อย่างเดียว ระหว่างสามีกับตั๋วไปกลับดาวอังคาร แต่โชคร้ายที่ฉันไม่ได้ทั้งสองอย่าง อเล็กซ่าเล่าถึงฝันร้ายของเธอ ที่กำลังฝันถึงบ้านในซานดิเอโก เธอฝันถึงนาตาลี ท้องฟ้าสีครามและผืนน้ำจากนั้นก็ตระหนักได้ว่าตัวเองแค่ฝันไป และเธอไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ ซึ่งเธอก็ไม่อยากตื่นขึ้นมาเลยด้วยซ้ำเพราะโลกความจริงเปรียบเสมือนฝันร้ายมากกว่า แคทเธอรีนบอกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว แต่พวกเราคือครอบครัว และเราอยู่กับคุณตรงนี้ ท่ามกลางความรู้สึกเศร้าหมองของทุกคนที่นอนฟังอยู่ห่างๆเหลือระยะเวลาเดินทาง 115 วัน เรได้ส่ง Distress Relay Alert ไปยังโลก ถ้ามีใครจับคลื่นนี้ได้ โปรดติดต่อกลับด้วย ทันใดนั้น เสียงที่บิดเบี้ยวก็ดังเข้ามาในวิทยุ เสียงของชายคนหนึ่งพูดว่าเหล่าสัตว์ประหลาด มาพร้อมกับความหรรษา ดอรินพยายามสื่อสารกลับ แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็รู้ว่าสิ่งที่ได้ยินคือรายการทีวีโชว์ เพียสันอธิบายว่าคลื่นสัญญาณโทรทัศน์สะท้อนไปทั่วอวกาศเป็นเวลา 70 ปีแล้ว นี่ไม่ใช่สัญญาณที่ส่งมาจากโลก ต่อมาเพียสันเข้าห้องน้ำเพื่อตรวจสอบสิ่งที่สงสัยมาตลอด และจดบันทึกลงในสมุดของเขา เหลือระยะเวลาเดินทาง 76 วัน ซึ่งตรงกับวันเกิดของอเล็กซา ลูกเรือเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดและปรับความเข้าใจกัน ร่วมร้องเพลงจนทำให้กัปตันรู้สึกซาบซึ้ง ขณะคนอื่นๆร้องเล่นเต้นรำแคทเธอรีนก็ดำดิ่งสู่ความเศร้า เพราะทนคิดถึงบ้านไม่ไหว เพียสันบอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องร้องไห้ ก่อนประกาศว่าตัวเองมีของขวัญสำหรับลูกเรือทุกคน ฉันเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ที่ยานแบดบูรีดีดตัวออกจากฐานเพื่อทดสอบสมมติฐานข้อหนึ่ง และฉันพิสูจน์ได้ว่ามันถูกต้อง นี่ไม่ใช่เรื่องจริง สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องจริงสักอย่าง แต่พูดยังไม่ทันจบ ทีน่าก็ส่งสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉิน เนื่องจากยานตรวจพบการปล่อยมวลสารจากโคโรนาของดวงอาทิตย์ ระดับของเปลวสุริยะสูงเกินขีดจำกัด ที่จะทำให้ยานถูกทำลายได้ง่ายๆ กัปตันสั่งให้ลูกเรือปิดแรงโน้มถ่วงเทียมชั่วคราว และปรับโล่ความร้อนให้ทำมุมกับดวงอาทิตย์ 90 องศา จนกว่าเปลวสุริยะจะผ่านพ้นไป ท่ามกลางการปฏิบัติการกันหัวมุน เพียสันยังคงพ่นน้ำลายต่อไปราวกับคนเสียสติ นี่เป็นเพียงแค่การทดสอบเท่านั้น พวกเราล้วนเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการทดลองครั้งใหญ่ นี่คือสถานการณ์จำลองเพื่อทดสอบความอดทนทางจริยธรรมและจิตใจ ตลอดการเดินทางสู่ดาวอังคาร ต่างจากการทดลองครั้งอื่นๆ ตรงที่พวกเขาไม่แจ้งให้เราทราบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่จริงกว่า ความเป็นไปได้ที่เกาหลีเหนือจะยิงขีปนาวุธใส่ยานเรา โดยใช้เวลาโคจรในอากาศ 20 นาที มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ความเป็นไปได้มากที่สุดคือเราไม่ได้บินไปไหน ตอนที่เราขึ้นยาน พวกเขาคงเปลี่ยนเส้นทางให้แบดบูรีเข้าไปในอาคารจำลอง 6 องศาอิสระ ที่สามารถจำลองการเคลื่อนไหวของวัตถุต่างๆในจักรวาลสามมิติ เพียสันคุ้มคลั่งขึ้นมา และบอกว่าพวกเขาทำให้เราเชื่อว่าครอบครัวตัวเองตายแล้ว หลอกให้เราเชื่อว่าโลกถูกทำลาย โดยจับตาดูและเล่นกับความเป็นความตายของเรามาเป็นเวลา 8 เดือนเต็ม เพราะตอนที่ฉันแก้ไขปัญหาไฟฟ้าชำรุดบนยาน ก็เห็นพวกเขาเฝ้าดูเราผ่านจอมอนิเตอร์ และฉันเก็บตัวอย่างด้วยมือเปล่ามาตลอด 105 วันในถังสิ่งปฏิกูล ซึ่งไม่มีการควบแน่น ไม่มีการตกผลึกท่ามกลางอาการเสียสติของเพียสัน อเล็กซ่าบอกให้ทุกคนนั่งลงกับที่และคาดเข็มขัดเตรียมรับรังสีจากดวงอาทิตย์ในอีก 10 วินาที ทุกคนปฏิบัติตามเว้นแต่ชายคลุมคางที่เดินออกไปพิสูจน์ด้านนอกด้วยการเปิด airlock เพื่อให้เห็นกับตาว่าเป็นเรื่องโกหก แต่สิ่งที่เผชิญกลับถูกกลืนกินจากรังสีของเปลวสุริยะขณะอเล็กซ่าผนึกตัวเองและลูกเรือคนอื่นๆไว้อย่างปลอดภัย เหลือระยะเวลาเดินทาง 76 วัน หลังจากทุกคนรอดตายอย่างหวุดหวิด แคทเธอรีนตัดสินใจทำการทดสอบแบบเดียวกันกับที่เพียสันกล่าวอ้าง นั่นก็คือดูว่ามีการตกผลึกที่ประเก็นในถังเก็บสิ่งปฏิกูลหรือไม่ แคทเธอรีนเผยคริสตัลบนนิ้วของเธอ โดยบอกว่าเพียสันคิดผิด ลูกเรือจึงร่วมไว้อาลัยเพื่อนที่เสียชีวิต แต่ก็แอบผิดหวังอยู่เหมือนกัน ที่ไม่เป็นไปตามทฤษฎีของเพียสัน ดอลินพูดติดตลกว่าถ้ามีคนจับตาดูเราอยู่อีกฝั่งของห้องนี้จริงๆงั้นก็ fuck you ทุกคนในที่สุดก็ถึงวันที่ถึงที่หมายหลังจากการลงจอดเป็นไปอย่างราบรื่นทุกคนสวมชุดอวกาศและพร้อมออกไปตรวจตราบนดาวอังคารอเล็กซ่าบอกก็เพียสันคิดผิดและพลีชีพโดยเปล่าประโยชน์เพราะพวกเราทำมันสำเร็จแล้วสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือถิ่นฐานใหม่ของมนุษย์เพื่อตั้งรกรากและขยายเผ่าพันธุ์ให้กลับสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้ง แม้ภารกิจแบดบูรี่เฮฟวี่คือเรื่องจริงและโลกได้ถูกทำลายจนพินาศไปแล้วแต่เหล่าลูกเรือกลับถูกจับตามองในสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่ประทับใจและร่วมยินดีในความสำเร็จของพวกเขาแม้จะมีความขัดแย้งภายในต่างๆแต่ในที่สุดมนุษย์ก็ผ่าน Great Filter มาได้ซึ่งสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ทำไม่ได้แถมยังประทับใจที่เพียสันรู้ว่าถูกพวกเขาสังเกตการอยู่แถมยังฉลาดเป็นกรดซึ่งคู่ควรที่พวกเขาจะให้การช่วยเหลือท้ายที่สุดเพียสันถูกช่วยเหลือโดยมนุษย์ต่างดาวและโดยสารอยู่ในยานอวกาศที่กำลังมุ่งหน้าไปยังดาวอังคารเพื่อติดต่อกับเหล่ามนุษย์ที่รอดชีวิตแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวในจักรวาลซึ่งอาจมีเพื่อนร่วมกาแล็กซี่ที่สื่อสารกันได้อย่างน้อย 36 อารยธรรมทีมนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมคิดค้นวิธีคำนวณหาขอบเขตความเป็นไปได้ที่จะมีเอเลี่ยนทรงภูมิซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารกับมนุษย์อยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกโดยผลการคำนวณปรากฏว่าอาจมีอารยธรรมต่างดาวในระดับสูงทัดเทียมกับโลกอย่างน้อยถึง 36 อารยธรรมด้วยกันซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้บนดาวทุกดวงที่มีสภาพคล้ายโลกและเมื่อเวลาผ่านไปราวๆ 5.5 พันล้านปีหลังดาวเคราะห์นั้นก่อตัวขึ้นจนมันมีอายุเก่าแก่เท่ากับโลกวิวัฒนาการจะนำสิ่งมีชีวิตต่างดาวนั้นมาสู่อารยธรรมขั้นสูงจนสามารถติดต่อสื่อสารข้ามห้วงอวกาศได้เช่นเดียวกับมนุษย์ดังเช่นในบทสรุปท้ายเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างข้ามห้วงอวกาศเพื่อโคจรมาพบกันในท้ายที่สุด แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ YouTube Premium ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Six Degree of Freedom ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 6.1 คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ